พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันพุธที่ 16 พฤศจิกายน คริสตศักราช 2022 คำพยานชีวิตโดยคุณชารอน คริสเตน เท็กซัส สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่องของขวัญชิ้นสำคัญ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 4 ถึง 11 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรม 1 โครินธ์บทที่ 12 ข้อ 7 การสำแดงของพระวิญญาณนั้นมีแก่ทุกคนเพื่อประโยชน์ร่วมกัน คุณชารอน คริสเตน เป็นพยานว่า
ดิฉันกำลังนั่งอยู่ในห้องอาหารร่วมกับผู้อยู่อาศัยคนอื่นๆที่ศูนย์ผู้อาวุโส ที่เกษียณอายุของพวกเรา พวกเรากำลังพูดถึงเรื่องวันหยุดที่ผ่านมา ครอบครัวและเพื่อนฝูงและภารกิจเฉพาะของพวกเราแต่ละคนในการเตรียมอาหารวันหยุด บางคนทำขนมพาย บางคนเตรียมไส้ขนมปังข้าวโพดหรือขนมปังขาว ภารกิจของดิฉันคือทำซอสแคนเบอรี่สด เมื่อดิฉันใคร่ครวญเรื่องที่ได้สนทนา ดิฉันตระหนักว่าการนมัสการและงานของคริสตจักรก็เหมือนกับการเตรียมอาหารในวันหยุด เราทุกคนมีของขวัญที่จะมอบให้กันและกัน และเราทุกคนได้รับของขวัญจากผู้อื่นในระหว่างการนมัสการ นักเทศน์จะเทศนา คณะนักร้องประสานเสียงร้องเพลง ผู้อ่านทำการอ่านพระคัมภีร์ร่วมกัน และศิษยาภิบาลจะจุดเทียนในช่วงระหว่างสัปดาห์ สมาชิกจะอธิษฐานเพื่อผู้ที่ร้องขอ ครูระวีเตรียมบทเรียน และอธิษฐานเพื่อนักเรียน ผู้ดูแลทำการจัดการอาคารคริสตจักรให้พร้อมสำหรับการประชุมนมัสการ และมีบางคนคอยดูแลอยู่เสมอว่ากาแฟยังร้อน และโดนัทหมดแล้วหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือชุมชนแห่งความเชื่อของเรา แต่ละคนเสนอของขวัญที่จำเป็นต่อพระกายทั้งหมด เราแบ่งปันของขวัญและรับของขวัญจากผู้อื่นด้วยความยินดี ข้อคิดสำหรับวันนี้ พระเจ้าทรงเรียกให้ข้าพเจ้าแบ่งปันของขวัญแห่งความชื่นชมยินดี และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน ผู้สำนึกในพระคุณสำหรับของขวัญที่ผู้อื่นมอบให้กับข้าพเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอโปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพระองค์ทั้งหลายในกาลวันนี้ และขอทรงนำให้ข้าพระองค์ทั้งหลายแบ่งปันอาหารแก่ผู้อื่น อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่น ในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053-244-381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ